ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ในเรื่องของ อ่าโทรศัพท์ที่ว่าเอ๊ะเมมเต็มความจำเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราลบรูปลบวิดีโอลบข้อมูลอะไรไปจะหมดอยู่แล้ว แต่ทำไมมันยังเต็มอยู่ล่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ข้อมูลจะไม่หาย เราจะไปลบในส่วนที่เรียกว่า แคชข้อมูลขยะนะคะ อ่าเริ่มแรกเลยเราก็ไปที่เลือกตรงส่วนที่เป็นตั้งค่าค่ะ ในโทรศัพท์ของเรา นะคะ แล้วเราก็เลื่อนไป ตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ที่ทำจะเป็น vivo V ห้า นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกตรงแอปพลิเคชันค่ะ เลือกตรงที่ว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโปรแกรมต่างๆ เพื่อที่เราจะมาดูว่า เอ๊ะ ในโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันมี ตัวแคช ข้อมูลที่เป็นขยะเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่ะเราก็ไปดูกัน อ่ะอันนี้เขาก็จะคำนวณที่เก็บข้อมูลมาว่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะอย่างอันเนี้ย Facebook ไม่มีนะคะ ศูนย์นะคะ เราก็ไปดูอันอื่นๆต่อนะคะ ไลน์ อ่ะอันนี้เห็นไหมว่าจะขึ้นเลยว่า แคช ข้อมูลนะคะ ที่เป็นข้อมูลขยะเนี่ย นะคะ เราก็กดล้าง แคช มันก็จะเป็นศูนย์ ข้อมูลเราก็จะไม่หายไปนะคะ อ่ะเราไปดู ในส่วนของ Messenger ส่วนใหญ่หลักๆที่ แคช ข้อมูลขยะจะเยอะก็จะเป็น Facebook นะคะ Messenger แล้วก็ ไลน์ พวกนี้ค่ะ อ่ะเราก็ไปกดที่คำว่าที่เก็บข้อมูล อ่ะเห็นไหมคะว่าเนี่ยมันจะบอกหมดเลย ทั้งหมดเท่าไหร่ แอปพลิเคชัน ข้อมูลใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็ แคช ข้อมูลขยะนะคะ มีเท่าไหร่ เราก็กดล้าง แคช มันก็จะเป็นศูนย์ทันที นะคะ แล้วเราก็กดกลับมา เราก็ไปดูที่แอปพลิเคชันอื่นๆอีก นะคะ ว่าเอ๊ะมีแคชไหม นะคะ ถ้ามีเราก็กดล้างไปข้อมูลจะไม่หายนะคะ อ่ะอันนี้ก็ไม่มี นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะนะคะครบทุกโปรแกรม ถ้ามันขึ้นเป็นศูนย์ก็แสดงว่ามันไม่มีแคชขยะ นะคะอยู่ แต่ถ้ามีเราก็กดล้างไป นะคะ อ่ะ อันนี้เราก็ดูคร่าวๆนะคะ เราก็กดกลับมาเรื่อยๆ นะคะ สุดท้ายแล้วก็คือ เราก็จะกลับมาใช้โทรศัพท์ได้เหมือนเดิมนะคะ ข้อมูลก็ไม่หายนะคะ ไม่ต้องไปนั่งไล่ลบรูปไล่ลบวิดีโอแล้วเพราะบางทีมันเป็นที่ตัวแคชข้อมูลขยะนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ใครหลายๆคนที่แบบว่ากำลังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อน นะคะ สวัสดีค่ะ